ว้าว เอาพาชมวัดครับพาชมวัด
เอารถน้ำ
เอา
อาจารย์ขึ้นนอน
ตั้งกล้องไว้
เออหมดแล้ว
มาเบิดกล้องมาเบิด
นี่สีไทยเป็นน้ำ
บ่ตั้งดอก
มาไล่กัน
อย่างกับ
ลำอื่น
เต่ากับคารวะอยู่ต่อหน้า
มีไหม
ฐานพระพุทธรูปพระประธานแหละเด้อปู่เด้อพาลูกพาหลานมาขอขมา เฮ็ด
สิ่งในบดี
ลูกเฮ็ดผิดหลานเฮ็ดผิดทุกอย่างที่เจตนาและบ่เจตนาตอนนั้นและลับหลัง
เออสาธุ ด้วยใจก็ดี
ซึ่งผ่านมาก็ดีมากแต่ขอพรน้ำปูอีกว่าทุกคนขอให้ร่ำให้รวย โชคให้มานให้อยู่
เดินทางปลอดภัย
อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็อย่าให้มีหยังมาผ่าน พบให้
โชคให้มัน
อย่าให้เจออุปสรรคใดๆเลยลูกเต้าทำมาหากินในเทศกาลของปีใหม่ไทยเฮานี่คือสงกรานต์เด้อปู่เด้อ
เดี๋ยวมือ
จับไปเนี่ย
ผมเป็นยังดอกว่าร้านไผ่เพิ่นบ่เป็นยังดอก
ปู่ปู่กัน
สาธุเย็นสาธุสาธุสาธุ
เด้อปู่เด้ออย่าสิเหี่ยมสิงัวดังหลาย
ไม่ยำเลย
ลูกเต้ากะมั่งสิหลายปู่กะมาเด้อ
สามตัวตรงนะนะ
สามตัวตรงเนี่ยปูเอาหกตัวลงไปให้มันแล้ว
แดงครึ่งโลดนะ
<laughs>
เอาทองคำมาติดแต่เบิดแหละ
พาลูกศิษย์มาไหว้พร้อมเด้
หกตัวมันจบเจือรถปู
อ
มา
อังสุรีรัตน์
บริการไปก่อนครับให้จับอยู่บนหลังคำเพง
โอ้ย มาขอ
ก่อน
ความพ่อคนที่ทุกประการ
ขอขอสงขอพร
อยู่เย็นเป็นสุขนะ
ศาสตร์และศิลป์นั่นล่ะปู่ศาสตร์ศิลป์ที่เทให้ลูกให้เต้าล่ะ
ให้ลูกหลานเย็นเป็นสุขไปลองไปล่ำหม่องใดกัน
ขอพรเด้อมันขอผัวเด้อ
คนหักคนหอมคนนิยมเด้อ
เขาบ่ได้มาขอผัวเด้อ
จะมาหอมแม่เขาหอม
เอออย่าไปหา
เขาขอพร
ให้แต่หักแล้วเป็นยังอย่าให้หอมแบบเว้ย
ให้ ให้สุแนว
มันหอม มันขี้เหล้ามันที่หอม
ให้สุแนวแนวใดสิได้เงินหมายถึงว่าศาสตร์ศิลป์
กูอยากกูพอขี้เหล้าพอหอมมาไปทามาได้เด้อ
บ่
<laughs> กำนันก็ได้แล้วต่อไปถ้าจะเอาไปเอาในอำเภอไปเลยเด้อ
ขอให้คนนิยมเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ
ให้มันได้เพิ่งฮอดทั้งแก่งรถเอาในอำเภอรถ
ลง ไอ้คนหักคนหอมมาจะจับกันหอมหอมได้
<laughs> ให้มันสบายทั้งแก่งเลย
สาธุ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 ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักขาทุกโลกทุกองค์
อันมารับไมโครให้หอมลูก
โอ้ฝั่งนี้คาถาคือหลายเลยกูมูแท้
เป็นสิ่งที่ดีพรปัดฝ่ายสายนี้สิ่งที่ดีๆค่อยหลังมาเทมาเด้อด้วย
คือว่าเป็นเทบาน
เออ
ความสุขความเย็นให้เป็นสุขตลอดกาลลูกหลานขอพึ่งพาอาศัยใบบุญของ
ขอไอ้เมียผู้ขาเว้าหน่อยลูกก็เก่าได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายายทั้งหมดโอ้ยโอ้สาธุสาธุ
บอก
สาธุสาธุอยู่เย็นเป็นสุขสนุกสนานชื่นบานชื่นบานเจริญพร
เอาเพื่อนมาถือให้เฮาดิ
ไปมึง
ใส่เกือบใส่เกือบก่อนมันฮ้อน
แต่ว่ามึงต้องให้เบาหลายๆได้มึงน่ะ
นี่ว่า ว่ากูจะบอกหยังเป็น
อ้าวสั่งเป็น
มีแต่ขอเลยปูเท่านั้นแหละ
มาแล้วพี่น้องเอาสงปูห้าบาทสมเย็นได้ปูไอ้บาทนี่
บอกก็จะเอามาถ่ายรูปนิ่งก่อนไอ้แสงบอกไม่เอาถ่ายภาพนิ่งก่อน บอย
นี่ได้เหลานะครับรูปรอก็มัวละพูนี่ผมเข้าจนพูน
ปูเด้อหกตัวเด้อปูเด้อ
ครับตรงนั้น เออ
ให้มันจบเจียไปรถหกตัวนั่นน่ะ
หกตัวนะ ได้แล้วล่ะ หลานได้แล้วล่ะ ปู่ให้มาแล้วล่ะ สาธุ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
แม่มาก่อน
สาธุ สาธุ เอามีลูกคอนำจักหน่อยนะครับ นะ บุญกุศลสร้าง เราจะ